สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้แม่ตุ่นสิได้กินข้าว พาพี่น้องมากินข้าวอีกแล้วเด้อ มามาเนี่ย ข้าวผัด กินข้าวอยู่ในกองหน้างานเราได้พี่น้อง เพราะว่าถ้าลุกไปนั่งกินอยู่นอกมันก็สิเสียเวลา นะพี่น้องนะ อยากให้มันแล้ว เมื่อย มาพี่น้องมา กินแล้วก็ย้องเนี่ย เดี๋ยวจะตักกินต่อ ทำงานนำกินนำ พี่น้องทุกท่านที่เคารพ อยากจะคุยอะไรก็คุยมาได้เด้อ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวบ่สุภาพเพราะว่าด่วน ทำงาน <laughs> ตื่นด่วนทำงาน โอ้ยงานแม่ตุ่นก็แบบซี่แหละแต่มันบ่แล้วจักเถื่อเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังไดล่ะ อืม ก็แกะสู่ๆไปจึงเรื่อยๆนี่แหละนี่เพื่อมันจะเสร็จ ยังบ่หลายดอก ยังประมาณสามสิบนี่แหละ ว่าพรุ่งนี้ตอน เย็นจะไปส่งแล้วก็แกะต่ออีกพี่น้องอย่ามันเสร็จ โอ้ย ปวดล้างปวดล้างพี่น้องเอ้ย แกะน้ำกินข้าวไปน้ำเคยแน่มันก็สิบ่ ใช้เวลาจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าแม่ตูนพูดไม่สุภาพ อันใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนั่งกินข้าวกับ แบบนี้แหละ อยากเห็นงานแน่อยากกินแน่มันก็บ่ใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ แต่พอแม่ตูนคนเดียวดอกคนอื่นไม่เกี่ยว แม่ตูนน่ะกินไม่ได้ก็ได้นั่งไปได้ก็ได้ ทำไปไม่ได้ก็ได้ไปเรื่อยๆเอาพี่น้องเนาะ ผู้ใดจะไปสั่งซาแม่ตูนหรือแม่ตูนนะคน บ่อยากเต็มไปไหนพี่น้องเอ้ย ห้าสิบห้า เปอร์เซ็นต์บ่ฮอดร้อย <laughs> ก็หยอกกันได้พี่น้อง พี่น้องแต่ละท่านนั้น เป็น ดีทุกท่านเลย นั้นจะแม่ตูนสิไปอยู่เจ๊ได้มงใดกัน พี่น้องมันก็ยังตามไปดูไปชมเนี่ยพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตูนแน่ คลิปใดที่ สนใจ คลิปใดที่ชอบถ้าคลิปใดไม่ชอบถ้าคลิปใดไม่สนใจก็ เขียนตักเตือนมาได้เด้อ คอมเมนต์มา ใต้คลิปพี่น้องจ๋า บ่เป็นหยังเนาะ บอกคอมเมนต์ก็ เข้ามาไล่ให้ก็ดีใจเด้อพี่น้องเด้อแม่ตุนก็ดี แม่ตุนก็อยู่ผู้เดียวโลเดโลเด ทำงานงกๆอยู่นี่แหละหัวโดอยู่นี่แหละพี่น้องจ๋า อาชีพไผมันเนาะเรื่องทำงานไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอืม ไม่ให้กล่าวเกินควร จะทำแบบไหนก็ไม่ให้กล่าวเกินควร สิทธิของใครมันเนาะพี่น้องเนาะ อืม มามาพี่น้องมากินข้าวนี่แม่ตูนเอากินอีกมานี่ กินกินสองสามคำแม่ตูนก็ลงต่อ ไม่นี่ก็ข่าวแม่ตูนก็บ่มีหยังเด้อ ข้าวผัดจะใส่กรอก แซ่บ เมื่อคืนนี่ผัดใส่ผักเมื่อนี้ผัดใส่ข้าว แล้วก็ใส่อันนั้น ข้างบนนี่ก็โรย เป็นหยังวะ แม่ตุนก็ว่าบ่เป็น กากหมูบ่ หมูกรอบกากหมู <laughs> แม่ตุนกับความมังโง่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยได้ว่าบ่ถือกันดิ ของน้องนิวตันเพิ่นแซ่บอร่อย ใส่กรอกกับแมง ขอให้ได้ขาย ไปเรื่อยๆเด้อ น้องนิวตัน หรือว่าน้องบี พ่อแม่พี่น้องกินก็แซ่บทุกขั้นเลย อืม มากินข้าวผัดอยู่บ้าน กินไปร่วมกันไปเนาะพี่น้องเนาะ กินไปร่วมกันไป นี่ได้สนุกเฮฮาคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่แนวสนุกเพลิดเพลิน ให้สบายใจสบายหูสบายตา หักกันไว้แพงกันไว้พี่น้องเอ้ย คือเพิ่นบอกแหละอ้ายหูสองน้องหูหนึ่ง ไม่ลำเดียวล้อมหัวบ่ไข่ไผ่บ่พร้อม เมืองบ้านบ่เจริญได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า อืม แม่ตุนก็ว่าน้ำเพิ่นแหละเนาะก็แม่ตุนกับผู้เฒ่าล่ะ จากมือได้สิได้ไปเด้คนเฮาถูกมือนี่เนาะ อืม อายุแห้งสั่นซ้ำ ไม่เกิน ผู้หญิงกะ สามสิบขึ้นเมื่อกะถือว่าโอเคได้ได้นี่ผู้หญิงเฮานะ ตอนนี้นะ แต่ผู้ชายกะ สี่สิบขึ้นเมื่อ ถือว่าได้เยอะแล้วผู้ชายก็เลย อืม ทุกวันนี่มันไม่ฮอดไกลมันก็จะไปก่อนแล้ววันเวลาสังขารค่ะพี่น้องเอ้ยก็ยังว่าอยู่กันไปก็ให้หักเพลงกัน คุยกันโอ้โลกกันนัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ อืม จับมือกันไว้ ให้แน่นๆ มันก็จะ เชื้อโรคก็ไม่เข้ามาหากันเนาะพี่น้อง จับไว้ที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 เลยโรคมันก็บ่เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ กินต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อ อืม สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเด้อพี่น้อง มาเสนอหน้า กินข้าวนั่งทำงานพร้อม ย่านพี่น้องบ่ย่อง <laughs> ตูนว่าหยอกซื่อๆ ย่องหรือบ่ย่องก็อย่าแล้วพี่น้องเนาะทำงานก็เฮ็ดเอง หยังก็เฮ็ดเอง บ่ต้องให้บ่ย่องดอกแต่พูดถึงว่า เฮาอยาก อยากให้มันแล้วคันเอาแล้วเวลาไปนั่งกินเขามันก็เลยว่าสิ ไปจาก สิบเก้านาทีแล้วนี่ก็กินน้ำเฮ็ดน้ำก็แล้ว ก็ขอโทษขออภัยแหละถ้ากินนั่งกินข้าวไม่สุภาพก็ดีพี่น้องจ๋า บ่ว่ากันเนาะอืม สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่พามานั่งกินข้าวแล้วก็ ต้มแม่ตุนนั่งเก็บปลามีหยังก็โคคุยกันได้เด้อพี่น้องจ๋าเด้อ จะได้ลาไปแล้วกินคำนี้ก่อน อยากกินหลังไม้แล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แม่ตุ่นขอลาไปก่อน ไปพ้อกันคลิปหน้า บ่มีหยังหลาย สวัสดีค่ะ